หาอีโมจิเอ้ย
8เรอัลมาดริด
บาเบเด้
โอ้ไปได้ครับ
เยอรมัน เบอร์7ลิเวอร์พูลฟอร์เรนเวียส
เออเวียสครับ
ไอ้วูดอะไร
เวิร์ดเวียส
เวิร์ดว่ะเวิร์ดว่ะ
เจนติน่า49โอ้โห
เชลซีใครอ่ะ
กานาโชไง
เออว่ะ
อ๋อย้ายไปแล้ว
เฮ้ยดูบอลมาเนี่ย
ดูเพื่อนแต่ไม่ชอบดู
พี่ขอโทษ
นี่
เม็กซิโก7
7โอ้โหโอ้โหอันนี้ไม่รู้
ปาโต้
บ้าปาโต้บราซิลยุคเก่าเลยโอ้โหนี่ไม่รู้อ่ะ นี่ใครอะทุกคนโอ้โหมันคนนอกลีกอังกฤษติดตึ๊บไปเลยนะ
ดูแต่ลีกอังกฤษแมนยูนะเบอร์30นะ
เซเรโก้
เออเซตโก้ซัตโก้เฉยเลย ปั๊มน้ำมัน
ซัสโก้ปั๊มน้ำมันเลยโอ้ตอนนี้ก็ไม่ต่างกับปั๊มน้ำมันอยู่มา
สเปน31โมนาโก
โอ้โหใครวะทุกคน